สวัสดีครับ วันนี้กับสจริวนะครับ วันนี้อยู่กับ Orico นะครับแบรนด์ Orico อีกแล้วเป็นตัว M2 NVMe and Sata นะครับ เป็นตัวอ่าน SSD นะแบบ Enclosure นะครับ 10 Gigabit per sec นะครับ โมเดลตัวนี้ M2L2-NV03C3 นะครับ วัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ไม่มีอะไร มีการแอบแกะหน่อยๆแล้วนะครับในหัวไทซีนะครับ สเปคเขานะครับ Support NVMe และ Sata นะครับ ขนาดเล็กยันใหญ่นะครับ ของชิป M2 นั่นเองนะครับ เนื้อสเปคนะ โอเค เราเน้นใช้งานนะแล้วก็เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอตัวกล่องไม่มีอะไรข้างในนะครับ ตัวอ่านนะครับ เฮ้ยของหล่นจากใต้กล่อง โอเค มาดูตัวเขาก่อน สีเขาสวยมากนะครับ ถลอกง่ายด้วย <laughs> โอเค แล้วจะเปิดยังไง อ๋อ สไลด์ใช่ไหม ใช่ดิ แล้วก็เสียบ อันนี้ใส่ thermal pad ด้านบน เสียบด้านล่างนะครับ มีสล็อตนี่นะ ตั้งแต่เล็กยันใหญ่นะครับ โอเค ตั้งไว้ก่อน ถุงเขามีหัวอัด USB นะครับ แล้วก็ USB to USB นะครับ แบบรุ่นใหม่ แล้วก็น็อตชุดล็อก เป็นจุกยางแบบนี้นะครับทำไมไม่ใช่น็อตไขก็ไม่รู้ แล้วก็บัตรขอบคุณ Thanks for choosing Orico <laughs> ขอบคุณแบรนด์มาตรฐานนะ Orico เนี่ยก็ใช้ของเขาหลายอย่างแหละ ถ้าผ่านมาคลิปนี้ก็สปอนเซอร์ก็ได้ ไม่มีหรอก <laughs> เพราะงั้นแหละ โอเค ฝั่งฟ้าผมว่าน่าจะติดกับชุดอุปกรณ์เขานะ นะครับ ประมาณนี้ชุดหนึ่ง โอเค คราวนี้ผมก็จะเอาตัว Sata ธรรมดานะครับ ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ Sata ธรรมดาแหละ จำไม่ได้เพราะว่าเครื่องโน้ตบุ๊กมันพัง ก็เลยถอดมาใช้นะครับ ยังวิบวับวิบวับ เสียดายของ เอาไว้อ่านข้อมูลได้แบบรวดเร็วนะครับ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ถูกนะ ใส่ผิดไหม้นะครับ การเอาหัวดำแกะออกมา อ้าว ถุงขาด ถุงไม่มาตรฐานนะ ถุงขาด เล็บก็ไม่มี หัวหนึ่ง แถมให้สองหัวนะครับ กันเราทำขาดได้ไงไม่รู้ นะ แล้วก็นำออกมาใส่จุกแบบนี้นะครับ ยัดเข้าไป ในช่องนะครับ นี่ก็จิ้มเข้าไป จึ๊ก จะอยู่แบบนี้นะครับ ไม่หลุดนะ แน่นหนาดี แต่ตอนนี้ผมติดซิลิโคนไม่ได้ เพราะมีสติกเกอร์ซีเรียลต่างๆ นะครับ ไม่น่าร้อนขนาดนั้นมั้ง โอเค ใครซีเรียสก็แกะก็ได้นะ ก็แกะ <laughs> โอเค เสียบเข้าไป สปีดก็ไม่น่าจะซีเรียสกันเท่าไหร่มั้ง เน้นใช้งาน ขอเป็น M2 นะครับ มาตรฐานก็พื้นฐานน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เขย่าไม่มีเสียง น่าจะไม่เป็นไร สวยนะ จริงๆ มองว่าสวยเลย จะเสียบหัวนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ผมใช้แกะจากถุงนี้แล้วกัน แกะสดๆ นี่แหละ ไม่มีกรรกงกรรไกรทั้งหลาย ฉีก ฉีก ฉีกมาแล้วก็เสียบเข้าไป นะ พาง่ายสะดวกน้ำหนักเบากว่าฮาร์ดดิสก์เยอะเลย แล้วก็หล่นก็พังยากกว่านิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเอาโน้ตบุ๊กมาตั้ง ซึ่งโน้ตบุ๊กเราก็อยู่ข้างๆนะครับ เครื่องที่จะเทสก็คือ HP ที่ นะครับ เสียบติดพอแล้ว ไม่เทสอะไรเยอะแยะนะครับ เน้นใช้งาน นี่ก็โน้ตบุ๊กก็เป็น SSD เหมือนกันนะ โอเค เสียบเข้าไป มีไฟบอกสถานะนะครับ มีเสียงด้วย เปิดติดนี้ก็โอเคแล้วครับ มองเห็นได้ปกติ เยี่ยมเลย ผ่าน แค่นี้ก็ไม่น่าคงเป็นห่วงละนะครับ ใครหาใช้ก็จัดไปได้เลยครับตัวนี้ พกพาง่าย สภาพสวยนะครับ ดูมินิมอล เข้าทรง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ